ในคลิปนี้นะครับ ครูหนูก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทดลองทำดอกบัวแดงกัน โอ้โห เห็นไหมครับ ดอกบัวแดงแดงสมชื่อนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันดีกว่าครับว่า ดอกบัวแดงทำอย่างไรครับ สำหรับการทำดอกบัวแดงนะครับ เราก็จะใช้กระดาษสีแดง โอ้โห ชื่อก็บอกอยู่นะครับ ว่าดอกบัวแดงจะใช้กระดาษสีม่วงก็ไม่ได้นะครับ ใช้กระดาษสีแดงนะครับ กระดาษสีแดงของเรานะครับ จะใช้ทั้งหมดนะครับ ดูซิว่าหนึ่งดอกใช้กี่แผ่นนะครับ หนึ่งดอกใช้สี่แผ่นนะครับ เราจะใช้วิธีการพับกลีบนะครับ ดอกบัวแดงนะครับ ฐานแปดนะครับ ก็คือหนึ่งชั้นนะครับ มีแปดกลีบนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดสี่แผ่นนะครับ ใช้วิธีพับแบบเดิมเลยนะครับ แบบที่เราเคยทำดอกรักเร่นะครับ แบบนี้นะครับ พับทั้งหมดสี่ชิ้นเลยนะครับ หลังจากที่เราพับแล้วนะครับ แล้วก็ตัดด้านบนออกไปแล้วนะครับ กลายเป็นสามเหลี่ยมแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราจะมาวาดกลีบนะครับ ลักษณะการวาดกลีบนะครับ ก็เหมือนกับดอกรักเร่เลยนะครับ ก็ปลายแหลมนะครับ โค้งมานะครับ มาถึงครึ่งหนึ่งของด้านข้างนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ตัดตามรอยนะครับ แล้วก็คลี่ออกนะครับ หลังจากนั้นก็นะครับ พับสันกลีบนะครับ ให้ดอกดูคมชัดนะครับ ทำแบบนี้นะครับ ทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับ ยกเว้นนะครับ ยกเว้นชิ้นสุดท้ายไม่ต้องทำนะครับ เราทำแบบนี้นะครับ เราได้ครบทั้งสี่ส่วนประกอบแล้วนะครับ ทั้งสี่ชั้นนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะครับ ให้เราเหลือชั้นสุดท้ายไว้ไม่ต้องพับกลีบนะครับ ไม่ต้องกรีดสันนะครับ ให้เราพับขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อทำเป็น เอ่อ ดอกตรงกลางนะครับ ของดอกบัวนะครับ ของดอกบัวแดงนะครับ เพื่อนๆจำวิธีการ เอ่อ ทำดอกตูมของดอกกุหลาบได้ไหมครับ เป็นลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ทากาวไปที่สันด้านข้างตรงนี้นะครับทากาวไปที่สันด้านข้างนะครับ แล้วก็ซ้อนกันแบบนี้นะครับ ซ้อนกันแบบนี้นะครับ บอกกันนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ หายใจลึกๆไว้เลยนะครับ อื้อหือ นะครับ ใครอารมณ์เสียนี่คือทำไม่ได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้คือแบบว่านะครับ ละเอียดละออมากๆนะครับ เพราะว่าต้องอาศัยความอดทนมาก บางทีทากาวไปแล้ว กาวไม่แห้ง กาวดีดนะครับ อื้อหือ นะครับ ว่าแล้วมาแล้วครับ กาวเริ่มดีดแล้วนะครับ ต้องใจเย็นๆนะครับ หายใจลึกๆนะครับ ประกอบไปให้ครบแปดกลีบเลยนะครับ ใจเย็นๆนะครับ หายใจลึกๆนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใช้กาวลาเท็กซ์นะครับ แปะลงไปนะครับ ถ้าสปอนเซอร์กาวเห็นอยากเข้านี่บอกได้เลยนะครับ พร้อมรับสปอนเซอร์มาก มีคนดูเท่าไหร่ มีคนดูอยู่ ห้าสิบ คนนะครับ อ่า นะครับ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ทาฝั่งนี้ด้วยนะครับ นะครับ มืออาจจะดำนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นมือนะครับ ไม่ใช่ขาไก่นะครับ เดี๋ยวเข้าใจผิดนะครับ ครีมทามือก็เข้าได้นะครับ โฆษณาเนี่ยนะครับ พร้อม พร้อมมากครับ พร้อมมากนะครับ นี่เป็นไงครับ อันนี้เป็นตรงกลางนะครับ ของดอกบัวนะครับ ไม่ใช่ขนมอาลัวนะครับ เป็นตรงกลางของดอกบัว เรียบร้อยแล้วนะครับ สี่ชั้นของเรา ลำดับต่อไป ไปประกอบดอกกันครับ ทากาวลงไปเลยตรงกลางนะครับ แล้วก็วางเหมือนเดิมครับ วางสับวางกันนะครับ เพื่อให้เกิดมิติของดอกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็อีกสักชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นที่สามนะครับ ชั้นที่สาม วางสับวางกันนะครับ อ๋อ ตอนนี้ไม่ ไม่ ไม่ค่อยเอื้อให้กันแล้ว เริ่มงองแงแล้ว ดอกไม้เริ่มงองแงนะครับ อ่ะ ชั้นสุดท้ายนะครับ ประกอบนะครับ ประกอบเกสรเข้าไปนะครับ ทากาวตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็แปะลงไปตรงกลางเลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาจัดทรงกันหน่อยนะครับ มาจัดทรงกันหน่อยนะครับ ให้เกิดมีมิติมากขึ้นนะครับ ให้ดอกดูนะครับ มีความสมจริงนะครับ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกที่หนึ่งนะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราได้ดอกแล้วเราก็ต้องทำใบนะครับ ใบของเรานะครับ ใช้กระดาษสีเขียวแก่นะครับ กว้างประมาณนะครับ เจ็ดคูณเจ็ด นิ้วนะครับ ใบของดอกบัวเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นรูปหัวใจ แต่ว่าปลายมนนะครับ ไม่ ไม่ปลายแหลมนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีปลายเนี่ยมนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราร่างภาพเสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัดกระดาษตามรอยที่ร่างไว้นะครับ ชืบแบบนี้เลยนะครับ โอ้โห ใบนี้ใหญ่โตสะใจมากนะครับ ง่ายนะครับ ติดทีเต็มบอร์ดเลยนะครับ นะครับ ก็อันนี้ขออนุญาตเฉือนออกบางส่วนนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่เกินออกมานะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะได้ใบดอกบัวนะครับ นะครับ ทีนี้นะครับ ใบดอกบัวเนี่ยมันก็จะแบนๆเนาะ มันก็จะไม่มีมิตินะครับ ฉะนั้นเราจะมาดัดขอบเขานิดหนึ่งนะครับ ให้เขาดูมีชีวิตชีวานะครับ เหมือนอยู่ในน้ำนะครับ น้ำกระเพื่อมไปมานะครับ ใบก็ขยับไปมาด้วยนะครับ ถ้าเป็นใบด้านในอาจจะม้วนๆหน่อยนะครับ ถ้าเป็นใบด้านนอกก็อาจจะบานๆหน่อยนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ใบแล้วเรียบร้อยนะครับ หลังจากได้ใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ เราจะไปประกอบช่อกันดีกว่าครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ดอกบัวแดงของเรานะครับ ประกอบช่อเรียบร้อยแล้วสวยงามมากเลยนะครับ เหมือนลอยอยู่บนผิวน้ำเลยนะครับ เป็นยังไงครับทำง่ายใช่ไหมครับ แล้วก็สวยงามโดดเด่นด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบนะครับ ก็นำไปประยุกต์ใช้กับงานของตัวเองนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และฝากกด Subscribe ช่องครูหนูด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ